ใส่สองสีเลย โอ้ สวัสดีค่ะเปาผ่านะคะ พบกันกับแชร์สูตรสไลม์แชร์สูตรสไลม์วันนี้นะคะ เป็นของน้องอะไรนะ <laughs> สูตรเป็นตามไปดูเลยพูดอะไรพี่ผาคือจริงๆอะหายหน้าหายตาไปหลายวันก็เพราะว่าจะบอกว่าน้องจากโกหายค่ะ ไม่กล้าบอกใครไม่กล้าบอกใครแต่ว่ายังไงเดี๋ยวจะอัดคลิปให้ดูเนาะคือน้องเริ่มเป็นสัตว์แล้วนู่นนี่นั่นแล้วเราก็ แล้วเราก็ยังไม่ได้ทำหมันให้น้องค่ะ เดี๋ยวยังไงรอติดตามอีกช่องปาภา Channel ให้ดีนะคะ วันนี้เป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นตามมาดูกันเลยค่ะ มาอีกรอบเอาให้ชนะอย่ายอม <laughs> จริงๆอะน้องก็แชร์แล้วแล้วปาภาก็ไปขิงเขานิดนึงอะไรเงี้ยเนาะลืมคำถามคือโดนแกง <laughs> ก็ไปแกงเขานั่นแหละโอเค ก็ลืมคำถามเท่ากับขิงนะน้องนะอะไรอย่างนี้นะขิงหรือเปล่านะน้องอาจจะพูดคำว่าขิงขิกขิกอะไรไม่แน่ใจนะ มันหมายความว่ายังไงบอกด้วยนะคะ ชื่อ l ริบบิ้นนะคะ คนเดิมเพิ่มเติมคือความปัง ปังไม่ไหวแล้วแม่ ไม่เป็นไรค่ะเจ๊พาไม่เอาสูตรพีก็ไม่เป็นไรค่ะ หนูเอาสูตรใหม่มาให้นะ บอกเลยสูตรนี้ปังไม่แพ้กันอินเตอร์เอ่อ import มาจากศิลปินแล้วนะหนึ่งนะน้องนะ <laughs> ชื่อสูตรว่ามาเตามาเตามาเตา มาแตวมาแตวมาแตวนะคะ มาแตวมาแตวมาแตวนะคะ ถ้ายังไงพร้อมแล้วเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะอ้าวน้ำขุ่นค่ะกาวน้ำใสกิลิอิค่ะโลชั่นใดๆนะคะ ใดๆก็คือใดๆค่ะน้ำเปล่าค่ะ สีม่วงค่ะ สีน้ำเงินที่หน้าเบลอสุดๆเลยค่ะ เบลอว่าแถบนะคะผู้รักใดๆนะคะ แป้งแคร์ค่ะ กลีเซอรีนนะคะกลีเซอรีนน้องไม่ได้ให้ผสมด้วยอาจจะต้องใส่เพียวๆ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้หรือเปล่านะคะ อุปกรณ์มีแค่นี้แค่นั้นเราไปลงมาทำกันเลย มาค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่กาวน้ำขุ่นนะคะสี่ช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
แล้วก็เอาใส่กาวน้ำใสสามช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่งสองสาม
นี่นะน้องบอกว่าให้คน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 แล้วก็ใส่สีลงไปเลยค่ะ เข้มเข้มเพราะว่าเจ๊ชอบใส่สีอ่อนนะคะ เอฟ ซี ตัวจริงค่ะ แต่น้องไม่บอกว่าใส่สีอะไรอ่ะ คือใส่เหมือนกันอ๋อทั้งสองอันน้ำเงินกับม่วงเลยถูกไหมเพราะว่ามันมีแค่ถ้วยเดียวนะ มันไม่ได้มีหลายถ้วยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวขอก่อนอ่ะคือน้ำเงินมันจะมีความเป็นแบบอ่าเดี๋ยวเราตอนที่เราคนมันอาจจะมีมิติที่ดีนะ เราลองทำดู อาจจะสวยก็เป็นได้หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าโอเค ประมาณนี้นะ หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจใส่สองสีเลย โอ้ เป็นกาแล็กซี่เลยนะคะ มาแตวมาแตว <laughs> นี่นะคะ สุดยอดเลยสวยมากอ้ายสวยจริงอะ่ะ เหมือนกาแล็กซี่เลย ขั้นตอนต่อไปนะ เรายังไม่คนให้เขาเข้ากันเดี๋ยวไม่สวย ใส่น้ำสองช้อนโต๊ะค่ะ หนึ่ง สองมันเหมือนเวลานั้นเขาทำแบบอ่าเรซินใน TikTok เลยนะ เหมือนเลยเห็นปะดู ว้าว ใส่สบู่รัก หนึ่งจุดห้า ปื๊ดนะคะ ยังไงดีหนึ่งครึ่งปื๊ดครึ่งปื๊ดนะคะแกล้งกันหรือเปล่าคนนะคะใส่โลชั่นนะคะโลชั่นสองปื๊ดค่ะหนึ่งสองสวยจริงๆนะเนี่ยแปลกดีอะแปลกชอบชอบ ใส่แป้งสองปื๊ดค่ะ หนึ่ง สองว้าวฟุ้งฟิ้งนะคะใส่แมสด้วยค่ะพี่พาตบท้ายด้วยคิริอิอีกห้าปื๊ดค่ะปังแน่นอนหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โห สวยอะ สีสวยมากเลยอะ ผสมสีกันอย่างนี้ก็ดีนะ work work อยู่นะทุกคน คนแล้วก็จะมาแตวมาตาวมาตาวหน่อยๆนะคะน้องบอกอย่างนี้นะ ใส่น้ำยาไปเลยค่ะเย้มย้ำนะคะเจ๊อย่าใจร้อนค่อยๆใส่ค่อยๆคนจนกว่าจะเป็น feel แบบกวนไปเรื่อยๆเพื่อความปังนะคะจบพอเหนื่อยค่ะถ้าไม่เป็นก็ช่างมัน <laughs> แล้วก็ขำนะบ้าใส่น้ำยาทำสลามปะพาหรือว่าบอแลกลงไปได้นะคะเสร็จล้างมือตัวเนาะ ตัวเนาะเจ้าภาษาเหนือภาษาเหนือแล้วหนึ่งนะน้องนะ <laughs> อ๋ออ๋อนี่ดู นี่เพราะฉะนั้นเราใส่กลีเซอรีนบอแลกไปแบบเอา เพียวๆนะคะ กินเพียวเลยค่ะ ค่อยๆใส่ใจเย็นๆเพราะมันเจ้มจนไงใส่แค่หยดๆจะเป็นไหมไอ้เป็นเนาะ ดูสิจับตัวเป็นก้อนแล้วทุกคนเห็นหรือเปล่าอะ เธอเห็นมันหรือเปล่าฉันเห็นมันนะ ต้องค่อยๆใจเย็นเพราะว่ากลีเซอรีนอาจจะยังไม่ละลายเข้ากับกาวดีมันอาจจะเป็นก้อนเป็นกระจุกเดียวก็เป็นได้ค่ะทุกคน ถ้าด้าทุกคนนี่นะคะเป็นสลามแล้วค่ะจับตัวเป็นก้อนเลยนะคะนี่ยืดคือเนื้อดีมากต้องค่อยๆใส่อย่างที่น้องบอกจริงๆนะต้องใจเย็นๆคือเนี่ยเนื้อดีในความหมายคือมันจะมีติดมือด้วยนะทุกคนทางฝั่งนี้ปาพาไม่ได้ใช้ไงใช้แค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวแต่ว่าเนื้อมันฟินมากมันนุ่มมากๆเลยนะคะนุ่มสุดๆจริงๆค่ะทุกคนไม่ได้โม้เลยนะคะให้จับดูเนื้อละเอียดมากเหมือนเม็ดทรายในทะเลเลยค่ะ ละเอียดเหมือนเม็ดทรายเลยเหรอพี่พาเม็ดทรายมันละเอียดจริงเหรอ นี่ดูดิ แล้วจิ้มฟินมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ สมแล้วนะที่เลือกนะคะริบบิ้นแต่ถ้ายังไงเราจะไปดู คิว แอนด์ เอ กันแล้วเราก็จะมีการขิงมีแกงกันตอน คิว แอนด์ เอ เบาๆนะคะเพราะว่าเป็น เอฟ ซี มานานแล้วค่ะเล่นได้ค่ะด่าได้แต่อย่าแรงนะคะตามไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนยืดมากๆเลยนะคะ เข้ากับสีเสื้อวันนี้เลยค่ะ ทุกคนจะชอบแซวเวลาใส่เสื้อตัวนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ โอเคเรามาถึง คิว แอนด์ เอ คือประเด็นคืออย่างนี้ น้องอ่ะอ่ะเดี๋ยวอ่านให้ฟังตอนสุดท้ายนะ เดี๋ยวอ่านให้ฟัง ไม่มี คิว แอนด์ เอ นะ เพราะติดตามเจ๊มานานแล้ว ถามก็ถามเจ๊บอกให้ถามก็มามา คือจริงๆอ่ะน้องบอกว่าไม่มี คิว แอนด์ เอ ป้าพักก็เลยไปพิมพ์ว่าต้องมี คิว แอนด์ เอ นะ เพราะมันเป็นกฎ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเหมือนว่าคลิปสั้นไปทุกคนประเด็นนะเออเดี๋ยวคลิปสั้นไปต้องแบบชวนเมาส์ชวนคุยอะไรอย่างงี้อ่ะอึดอัดไหมล่ะอยู่บ้านน่ะเดี๋ยวเขาจะเคอร์ฟงเคอร์ฟิวอะไรกันอีกวันจันทร์นี้นะเออบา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 เลยนะคะ โอเค งั้นให้ถามก็ถามนะคะ ถามเลยคำถามที่หนึ่งคือเจ๊ได้ดู U เอ็ม ยู สองศูนย์สองหนึ่งไหน ก็น่าจะเป็น Miss Thailand World หรือเปล่านะคะ คิดว่าใครสมมงที่สุดนะคะ สมควรที่จะได้รับมงนะ น้อยมากเลยอแมนด้าควรจะได้ที่สามปะอะไรอย่างนี้เนาะโอเคปาพาไม่ได้ดูค่ะเลยไม่รู้เรื่องด้วย <laughs> ขอโทษนะคะคำถามที่สองเจ๊พาชอบและรู้จักพระมหาเทวีเจ้า แม่หญิงรีหยาวีนไหมคะพี่พาชอบนะคะ เคยไปนั่งดูเขาไลฟ์สดจะไม่ทำอะไรก็มีมาแล้วนะน้องนะ พี่พาก็ดูอยู่แล้วพี่พาก็คิดว่าเอออย่างนี้ก็ขายได้ เชื่อไหมทุกคนจะติดกับภาพลักษณ์ว่าจักรแลต้องขาวยกมา แต่คือของแม่คือดำปีแล้วมันทำไมดูดีนะบอกว่า พูดแล้วมันเก่าแล้วก็เหมือนทาแป้งให้มันโปะๆเหมือนแบบอะไรเนี่ยมันย้อนแย้งกับสิ่งที่เป็นอยู่ ซึ่งมันก็แปลกใหม่ดีนะ ให้เราได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆเนาะคำถามที่สามนะคะ เจ๊พาว่ารางวัลที่หนึ่งงวดหน้าคือเลขอะไรคะปรโดนแกงหนักมากติดตามเจ๊ตลอดนะ หวังว่าเจ๊คงชอบและจำหนูได้นะคะ คือเล่นไม่หยุดเลยอ่ะชอบมากจริงๆค่ะ คือเป็นสูตรที่ไม่ได้เคยสัมผัสเนื้อแบบนี้มานานแล้วนะคะ ก็ถือว่าดีจริงนะคะ ก็งวดหน้าออกเลขอะไร ก็ลองเอาเลขมือถือของเราสี่ตัวท้ายไปสลับสลับดูค่ะ ออกเลขนั้นเลยค่ะทุกคน <laughs> ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันหรือว่าเล่นหวยใดๆนะคะ แซวเล่นหยอกๆเฉยๆนะคะ ถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปหน้าเป็นยำสลามรวมมิตรนะคะ ฝากติดตามด้วยอันนั้นก็เอาฮาเหมือนกันค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ